บันนี้ฮากาสิมาผ่านได้พี่น้องขั้นตอนผ่านได้บัน,นมาพี่น้องคอยสิงานในเบืองผ่านแลเฮากาสิมาแซเกือไว้อีกลำเบืองพี่น้องขั้นตอนของการเฮ็ดก้อยเนี่โอ้ยมันยุ่งยากเ่อจิได้กินพี่น้องเอ้ยมเวมรจิได้กินง่ายด้ยนี่ฮาก็สิผ่านประมาณนี้ได้พี่น้องผ่านไปโลดใหญ่ๆนั่นนี่แหละ นี่มันจะกินแช่พี่น้องอันใหญ่ๆนี่แต่ถ้ามันเป็นแล้วมันบาเลยหลายได้พี่น้องมันบาเลยหลายได้ก้อยนี่มีกลิ่นหอมได้พี่น้องก้อยนี่ in harm. บัลน,นี้เขาผ่านแล้วเขาก็เอาเกลือมาใส่พี่น้องนี่ใส่เกลือลงไปมันบบเข้มเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมัน,นจะเสียหลางออกอยู่โ้องเกลือจะเป็นยังไงจะซาเดี๋ยวพี่น้องบอดน,นี้ซาซาเป็นทวกันเลยละ่ะอันนี้คือขั้นตอนเห็ดก่อยเดี๋ยวมันบันไดง่ายเลยหลังจากเขาซาวแล้วเขากะสีมาป่าไว้คืนหนึ่งพี่น้องมันก็สซิออน เขากันกับเกลือแล้วก็ฮากาิเอาไปไปเหยียบน้ำฮืมมันออกพี่น้องเอ้นี่ซาบมันเขากันนะครับด้วยพี่น้องเอ้ให้มันเขากันมืดแล้วก็ฮากะสิปลาไว้คันนี้ใบสมก็เอามาปกหนาอันไว้พี่น้องบันฮากะสิปลาไว้คืนหนึ่งเลาก็ไปเหยียบน้ำหืมมันออกพี่น้องมาเบิ่งขันตอนต่อไปพี่น้องขันตอนต่อไปก็คือฮาาิมาเหยียบอานหนามันออกได้พี่น้องเอ้แบบนี้หลังจากฮาาเซ่ใ้คืนหนึ่งแล้วพี่น้องมันก็สิอ่อนแนนี้แหละนี่ ข้าวเซ้นี่คือข้าวบดเอาน้าใส่ได Than ้พี่น้องข้าวบดเอาน้าใส่ข้าวเส้เอาเต็กเกลโดอใส่พี่น้องนี่มันจะอ่อนนุ่มเลยพี่น้องเอ้ยบานอ่อนนุ่มเลยแหละมือมือคอยแซนมันจะพินเต็มพี่เลยพี่น้องเต็มพี่เลยบานนี้มันที่ยอดลงไปพี่น้องมันก็ทีเหี่ยวได้นี่คอยผ่านนี่ผ่านยันยันบานนี้มันชิจะเสียแล้วพี่น้องนุ่มเหนียวนุ่มพี่น้องเลยกินแซ่บนี่เห็นบอกพี่น้อง มะเต้าไปหนึ่งมันกระสีเหลืองนะพี่น้องเหลืองแซ่บกินแซ่บได้พี่น้องมาพี่น้องมาเบิ่งขันตอนต่อไปข่อยสิเอาใส่กระสอบแลยข่อยกระสีมาเหยียบให้เบิ่งพี่น้องบอลข่อยเตรียมไวน้นี่อันนี้เห็ดคือเห็ดสูตรโบราณเ้อพี่น้องไอ้สูตรโบราณที่ว่าเคยเห็ดมาแต่กแหละแต่ก่อนพุหละพี่น้องเลยเขาใส่ตีนหยียบเด้๋วพี่น้องมาเบิ่งว่าขอ่อยสสเหยยบจางไหนพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเบิ่งข่อยใส่กระสอบก่อน เาก็เช็ดูนนี่เลยพี่น้องก็เอาไม้ทับไว้และก็ขึ้นไปงอยหยียบอยู่เทิงไม้อะไรพี่น้องมา,มาเมื่อเบิ่งข่อยสิพเห็ดขันตอนที่ว่าเห็ดแบบรุ่นเก่าโบราณรุนโบราณพี่น้องอมเ้ยบมแมนรุ่นใหม่ได้นี่พี่น้องพี่น้องลหลายๆคนอาจจิถามว่าเหยียบแบบนี้เห็ดให้มันเพื่อหย,ยังเนาะพี่น้อง,อ,งอันนี้คือถ้าิเหยียบน้ำมันออกเลยพี่น้องหลังจากฮาแช่เก,กลือ,อไว้เลยเฮาก็สิมาเหยียบ เหยียบให้น้ำมันออกแล้วมันก็สิออกไปหมดอหไรพี่น้องน้ำของก่อยแหละหลังจากเขาเหยียบไปได้ระยะหนึ่งฮาก็สิเอาลงเอาลงน้ำพี่น้องนี่แหละพี่น้องหลังจากเขาเหยียบแล้วฮาก็สิมาแช่น้ำไว้จังซีพี่น้องและมือเช้าเฮาก็สิมาเหยียบอีกได้พี่น้องมือหนึ่งชองเธอพี่น้องเองกะห้ามาเหยียบนี่กะคือเหยียบเอาน้ำคันมันออกอะไรพี่น้องบางคนกะสิบูจากว่าเหยียบเพื่ออยงกงสิบูเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่บ่กเคยี็ด ก็เ้ากัมาเหยียบเพื่อเอานำคันมันออกเหยียบแล้วเ้ากัแแ่น้าไว้จังสีแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือการเหตุมาตั้งแต่ข่าวโบราณเพื่อนแหละข่าวพ่อข้าแม่เพื่อนพาเหตุพี่น้องก็คือสมัยใหม่นี่บูหัวเพื่อนเหตุจังไ๋พี่น้องอันนี้คือเขาเหตุตามพ่อแม่เพื่อนพาเหตุมาตะกี้นะพี่น้องกเหตุแบบนี้พี่น้องเอ้เ้าแช่ไวประมาณสามมือเพื่อนแหละพี่น้องอยู่ในหนองนะครับบได้เอาขึ้นไปกินง่ายได้พี่น้องเอ้เพื่อมันจะเป็นนี่มันกับโมเมนต์ของง่ายพี่น้อง เอากระสีมาเที่ยวมาเหยียบชาวแรงชาวแรงพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้กะพูนแหละพี่น้องจน,จ,นจบขั้นตอนที่ว่าจนได้กินจนได้หนึ่งพูนแหละขอจังฉิลงคลิปให้พี่น้องเบิงพี่น้องเลยว่าขั้นตอนมันยุ่งยากสำหรับพี่น้องและการกินนี่เอาใส่เห็ดจังใดกินขั้นตอนเท่าทีได้กินเท่าไปเห็ดถึงขั้นตอนในแน่เนาะพี่น้องมาเบิงมาลุน้นำกันขั้นตอนต่อไปพี่น้องอล้วพี่น้องํำแล้วมันกเมือหนา คอยกะสิบเอ็ดไทยให้เบิงเด้อพี่น้องคอยสิมาเหยียบอีกคือเก่าอะไรแต่ว่าคอยสิบเอ็ดไทยเบิงคอยสิไดไทยเบิงแต่ตอนพ่นแหละตอนคอยชิหนึ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ตอนที่ว่ามันสําเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้แต่ว่านับแต่เมื่อนี้ไปกะประมาณสามมือพอนะพี่น้องชัวริได้หนึ่งชิได้เบิงว่ามันเปลี่ยนที่มเป็นพี่น้องเอ้เบิงพี่น้องหลังจากคอยแช่ได้สามคืนแล้วคอยเหยียบแล้วเรียบร้อยคอยกะสิเอาคืนมาเลยพี่น้องเอ้บาดนี้แต่ว่าบทันไในหนึ่งเลยพี่น้อง มืออื่นจังสีหนึ่งพี่น้องเลยคนเป็นแผ่นคือเก่าเพราะว่าให้มันมาอบไวก่อนพี่น้องให้มันเน่าอีกก่อนจัหน่อยมันจังสีเนียวนุ่มกินแสพี่น้องนี่เป็นแนนี้ได้พี่น้องเฮ็ดแล้วมาติดตามเมือน,นํากันได้พี่น้องขอยิมาหนึ่งหนึ่ง,งใส่ผักทองหนึ่งใส่น้ําตาลใส่ทุกอย่างอลไพี่น้องเลยเนืมันแสพี่น้องในมทนัทนาหิได้พี่น้องหลังจากที่ขอยเฮ็ดแล้วก่อยบอกหลายๆเอาไปแช่น้ำไป เหยียบมันกระชิงยอบลงพี่น้องก็ได้ประมาณสามนี้พี่น้องก็มาติดตามต่อไปพี่น้องเมื่ออื่นคอยกระสิเอามาหนึ่งในเบิ้งพี่น้องบานีิกาฮอดขั้นตอนสําเร็จแล้วพี่น้องขั้นตอนสิมาหนึ่งได้พี่น้องเอ้บานีิกาผ่านมาอือพอมพี่น้องกัสิมาหนึ่งใช้กันแล้วพี่น้องเอ้กะเอากระชิเอามาอืลงไปก่อนพี่น้องเอา่นลงไปก่อนแล้วกระชิยเอาก่อยลงน้าหลังพี่น้องนี่เอาก่อยลงน้าหลังกะบ่ได้หนึ่งหลายเดอกพี่น้องมันสกินเบ่เมื่อพี่น้องหนึ่งอันน้อยหนึ่ง เอาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้มาเบ่งน้ำกันพี่น้องหลังจากข่หนึ่งแล้วหน้าตามันจะเป็นแต่ไดมันจะเป็นตะก,กินบอพี่น้องเบ่งเขาจะเอาหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้เกิดใบแป๊บนึงถามมันสุกแล้วจากเสียวออกมาตัวหนึ่งแล้วหน้าตาของก้อยจะเป็นซีเดอพี่น้องสุกแล้วได้บานที่สั่น ไปตาแสบพี่อย่งนี่พี่น้องไอ้ยแบบค่อยสิบวงวงไปใช้น้ำตาลก่อนพี่น้องเลยอุ้ยอย่านำสารพิษพี่น้องเอ้ยมันหลายพวดกระตุ้งค่อยมากะหน่อยพวดพี่น้องเอ้ยนี่ใส่ลงไปพี่น้องกินหมดบอละบาดนี่หมอดดอกพี่น้องเอ้ยมันลายคนใส่ลงไปเลยอย่าลืมเทน้ำตาลลงไปพี่น้อง ผูดใดมักหน่อยเออผูดายมอกักหวานบดใส่หลายได้พี่น้องน้ำตาลโอ้ยหยหมดคักแต่สำหรับข่อยมักหวานที่ชุดเลยพี่น้องนี่เครื่องมันก็มีํำนี่เลยพี่น้องหนึ่งก้อยกินแต่ว่าข้ากระตรองคนมันเข้ากันจักน้อยพี่น้องเอ้ยเดืองดูพี่น้องเปตามากกินน้องกอยบ่อพ่นเปตาแสบบ่บางเอื้อนนี่ก็มันคักมันแน่พี่น้องเอ้ย หนึ่งมะอคหนึ่งผักทองไรพี่น้องก้อยสำหรับก้อยกะหนึ่งสุกแล,วล้วเฉียกสีเปลี่ยนสีเหลืองๆสีเด้อพี่น้องไอ้แซบผักแซบแน่ก้นเยี้ยวนุม่มกินแซบแซบพี่น้องไอ้เอาแล้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ชิได,จด,ดาาจจพพ้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะจบลงเพียงเท่านี้แหละพี่น้องพอกันคิดหนาพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ